งานไม่ทำรำอย่างเดียว โอ้โห โอ้ยน้อง เอ็งจะพาไปแบกขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ
เออ ใช่
จะพาไปแบกขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
ว้า โอ้โหดโพด ผมไม่ถ่ายครับ เมื่อเช้า ไปซื้อไม้มา เนี่ย แล้วคนคิดว่าเป็นไม้อะไรเนี่ย ไปวิ่งทรายครับต้องใส่ไม้ให้สูงหน่อยครับ เพื่อจะให้ ดินทรายกดข้างหลังครับ
ผมบอกแล้วผมจะชวนพี่มา
ว้า
FC เขาไม่เชื่อเขาจะมาไหมเขาว่า มาแล้วเนาะถ้าผมชวน
เดี๋ยวใส่ไม้เสร็จพี่จะไปลองดู
ลองดูฮะ
สักเที่ยวหนึ่งก่อน
นี่จะหมดที่
ไม่เข้าเบอร์ 14หรือเปล่า
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
มันไม่ถึง
ขาดเยอะไหม
ขาด เยอะอยู่มันเอาออกมานิดเดียวเอง
หาค้อนมาตีอันนี้เข้ามา
ไหน
เนี่ยตีเหล็กข้างในเนี่ยตีให้มันบุบเข้าไปข้างในไหม ค้อนปอนอ่ะ มันต้องใส่ฝาท้ายสูงแบบนิ้งนองแบบนี้ครับ เนี่ย โชคดีเมื่อเช้ามาปะยางอยู่ร้านยางร้านนี้ครับถามเจ้าของร้านยางเขาบอกว่า ไปยูเทิร์นข้างหน้า แล้วก็วิ่งไปตรงนี้นะครับแล้วก็ข้ามสะพานข้างหน้านี้ไปข้ามสะพานลงไป แล้วก็ยูเทิร์นกลับมา ใต้สะพานครับร้านโรงเลื่อยอยู่ใต้สะพาน พอดีเลย ก็เลยไปซื้อเขาก็เลยวัดให้แล้วเขาเลื่อยให้ใหม่ๆเลยนะนี่ เป็นไงล่ะสุดจัดวะ เข้าไหมเรา ตีอีก อีก อีก เอาลองดู ร้านเจ้าของร้านเนี่ยใจดีนะ ไปถึงนี่มาวัดให้แล้วก็เลื่อยให้เรียบร้อยเลยครับ เป็นไม้ยางครับตัวนี้ยางไม้ยางนา ยางใหญ่อะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ปะ ได้ปะ
ได้แล้ว
ได้ไหม ได้ไหม
เอาเราหมุน
กุญแจมันเล็กไปหรือเปล่าวะ อ๋อกุญแจมันไม่เข้าวะ
เอาเข้า
เจไปเข้าแล้ว ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้า เบอร์15นะ กุญแจอ่ะ หมุนได้ไหม
ไม่ได้
เอ็งทำไมไม่หมุนอ่ะ
หัวมุนไม่ได้
ฮะ
ไอตัวแกนล็อก
เอาคิมล็อกมาแล้ว
นี่ไง
คิมล็อก เนี่ยเดี๋ยวใส่น็อตเสร็จนี่ก็จะไปที่โบแล้ว
แต่ที่บอกก็ยังไม่วิ่ง
หักไหมนี่ ทุกคนว่าหักไหมครับไม้นี้ ไม้ยาง ยางนาเลื่อยสดๆเลยครับ ไม่น่าหักอ่ะเนาะ มันก็หนาวเรื่องอยู่นี่ล่ะ ไหนดูหน่อยดิ โอ้ความหนาเท่าตัวนี้เลยเท่าเหล็กนี้เลยครับเนี่ยเท่ากันเปี้ยเลยนี่ บางคนบอกว่า วิ่งงานไม่ได้ตังค์เอาไปจอดดีกว่า มันก็ได้อยู่ครับตังค์ที่วิ่งงานคิวมันก็ได้อยู่ครับ แต่มันเหลืองวดสุดท้ายครับ เงินมันจะช้าหน่อยได้มา2 งวดแล้ว เหลืองวดสุดท้ายเขาว่าจะออกแล้วล่ะไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้าครับระบบบริษัท อู้ ดู บางคนทำสีสวยๆ ไปหมดเลยอ่ะ ไปเจองานคิวครับโอ้ย ได้ปะ
อืม
ไหวนองเองเอาไอ้ค้อนปอนเองเอาไอ้ บล็อกปอนมาเลยนะ
ใช่
เขาไว้ทำเครื่องไอ้นี่ ว่าเองนี่สายมึนจริงๆเลยเองเอากี่ปอนนี่
<laughs> ตายแล้ว เออ
เอากี่ปอน จับหรือยัง
นี่ไง
กี่ปอน
4 ปอนด์ครึ่งอ่ะ
ดูปอนด้วยดิ เดี๋ยวน็อตมันขาดเอาให้ตามสเปคเด้อ
<laughs>
ดังยัง
กัก
โอ้ยังไม่ดังเลย
ดังแล้ว ดังแล้วเมื่อกี้แก๊ก มาแล้วมาแล้ว
โอ้ฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นอัดแน่นยัง
ทางนู้นนะ
ดูฝั่งโน้นนี่
ตอนนี้เสมอแล้วเดี๋ยวอ่านเล่นแล้วตอนนี้
มันไปเอาไอ้บล็อกปอนเข้ามาเลยโอ้ยอันนี้ก็บล็อกปอนอันนี้ก็กุญแจเลื่อนใหญ่เลยเอาแต่ละคนเอา แม่งน็อตเบอร์15น่ะดูเอากุญแจมา เหรอ ไปเอากุญแจมาใหญ่แท้
อ่ะ หมดแล้ว
<laughs> โอ้ยแต่ละคนเนาะ ตายตาย รถเบอร์15ไหม ดูเล่นมีแต่กุญแจของหนักๆทั้งนั้นเลย โอ้ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวดูพื้นหน่อยดิ วิ่งงานคิว40วันครับ พื้นก็ประมาณนี้ครับดูครับ มีดินติดกระบะอยู่นิดนึงครับ เอา วันนี้จะได้ชมการวิ่งทรายแท้แหละ ผมจะลองใส่ดูแค่25 ตันดูก่อนนะครับ จะลองใส่25 ตันดูก่อนเนาะ ลองใส่25 ตันดูก่อนเนาะ
ไม่ใส่15 ตัก
15 ตักมันเท่าไหร่
มันจะได้อยู่ที่ เกิน25หน่อยอ่ะ
15 ตักใช่ไหม
ใช่
ใส่15 ตัก200ใช่ไหม
ใช่ใช่
Mark Ten
ไอ
โกเบ
โกเบร้อยไอ200อ่ะ
200อ๋อ Mark Ten Mark Ten
200 ใช่ใช่
ไปเลยวะ
เนสไปบ่อตรงเนี้ย
ไปบ่อเลยเนาะ
ครับไปบ่อพี่ไปเติมน้ำมันก่อนไหม
เติม
เติมเดี๋ยวผมไปเข้านี่ด้วย
ได้ ไอ้ยางนี้เขาเช็ดเงาให้ไหม
ฮะ
เขาเช็ดเงาให้ไหมยางมันเนี่ย
ยางแบบนี้นะเช็ดให้เดี๋ยวมันต้อง มีคนเช็ดอยู่
นี่
ใช่
ต้องมีพิเศษให้เขาด้วย
น่าจะ ไม่มี
เหรอ
น่าจะเขาอยู่กะกลางคืนมั้ง กลางวันผมไม่เคยเข้าเติมผมชอบเติมตอนกลางคืน
อ๋อ
เขาจะเช็ดให้
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวถ้าเจอหน้าเขาปุ๊บสั่งเลย
สั่งเลยใช่ไหม ไป